ตอนมะม่วงตอน 4 ทุ่มนะครับ ได้หนึ่งกิ่ง เสร็จแล้วก็มาตอนมะปราง มะปราง มะปรางหนึ่งกิ่ง มะปรางหนึ่งกิ่ง มะปรางสอง มะปรางสอง โอเค มะปรางสอง เสร็จแล้ว ไปตอนเสียนท้อ แล้วก็มะยมชิดอย่างละกิ่ง แล้วก็ฝรั่งกิมจู ทำงานตอนน้องดีเจนอน วันนี้นอนเร็วหน่อย อุ้ย หักซะละ ว้าย หักซะแล้ว ฝรั่งได้สามกิ่ง อันนี้สูตรกะปิ อันนี้สูตรน้ำเปล่า